สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่านะครับ วันนี้นะครับผมจะชวนคุณรักนะครับ มาสำรวจนะครับ สถานีบางซ่อนครับรถไฟฟ้า mrt สายสีม่วงนะครับ ซึ่งเจ้าสายนี้นะครับก็มีคน นะครับมาให้ข้อมูลหรือทำคลิปค่อนข้างจะน้อยที่สุดนะครับ สถานีก็เปิดมา สองสาม ปีได้นะครับ แต่ก็ดูเงียบเหงาวังเวงนะครับ คงจะมีหลายท่านนะครับที่ยังไม่ทราบนะครับ ข้อมูลทางเข้าออกนะครับ ยังไงเดี๋ยวผม จะเอ่อ อาจจะเรียกว่าพาชมนะครับทางเข้าออกนะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลนะครับ นะครับ อันนี้บริเวณชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ โดยสารนะครับ ก็ก็ด้านหลังของบันไดเลื่อนนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ เจ้าสายสีม่วงเนี่ยเขาจะสะดวกสบายนะครับ ห้องน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าคุณที่รักนะครับพูดง่ายๆว่าแตะบัตรมานะครับ ก็จะมาเห็นบันไดเลื่อนนะครับ ก็สามารถจะเข้าห้องน้ำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกทางออกสามนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทางออกสามนะครับเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีทางออกทั้งหมดห้าทางนะครับ ทางออกสามนะครับก็อยู่นะครับบริเวณกรุงเทพนนทบุรียี่สิบสามนะครับใกล้ๆธนาคารกรุงไทยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็จะเป็นทางออกสองนะครับ ก็จะไปตรงกับซอยเนี่ยครับกรุงเทพนนทบุรีสามสิบสี่นะครับ ด้านนู้นนะครับไปก็จะมีนะครับทางออกสี่ นะครับ คือเขาอยู่เป็นคู่กันนะครับหนึ่งคู่กับสอง สามคู่กับสี่ครับ นี่ผมก็เหยียบเข้ามาไหนฮะขึ้นไปยืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ตรงนี้มีสะพานลอย เรียกว่าสองตัวเลยนะครับ มีตรงซอยยี่สิบห้านะครับ กรุงเทพนนทบุรียี่สิบห้านะครับ มี สะพานลอยหนึ่งนะครับ แล้วก็มี นะครับนั่นแหละฮะเป็นทางออกนะครับ แล้วก็มียังมีสกายวอล์กข้ามมานะครับ ไปที่ สถานีของรถไฟฟ้าสีแดงอ่อนนะครับ นี่นะครับ มาทางนี้นะครับ เดินมาได้นะครับ มาที่สถานี รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับ ของการรถไฟครับ นี่เป็นด้านใต้นะครับ ด้านนู้นก็เห็นนี่ก็เป็นตลาดนะครับเป็นตลาดคล้ายๆตลาดนัดนะครับ ขายกับข้าวนะครับ นี่นะครับมีทางเข้านะครับ สามารถจะมาต่อรถไฟได้นะครับรถไฟสายสีแดงอ่อนได้ที่นี่นะครับหรือมาจาก รถไฟสายสีแดงอ่อนก็มาต่อ mrt สายสีม่วงได้นะครับ นี่ผมขึ้นมาจาก ตรงส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะครับ เพื่อจะไป ที่สถานีของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ อันนี้ก็มองเห็น นะครับทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนเขาวิ่งไปทางนู้นนะครับ มองลงไปก็เห็นตลาดนะครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายและสอบถามกันเข้ามานะครับจะพยายามนะครับเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ ก็อาจจะมีเพื่อนๆนะครับเข้ามาช่วยกันตอบนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับช่วยๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอ นะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตาม นะครับไว้พบกันใหม่นะครับในสถานีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ